สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ เห็นแบบนี้คงจำกันได้นะครับ ที่เดิมที่เก่าครับ หน้างานทีมงานโทหนึ่งฮะ โอ้โห วันนี้มายันถึงนี่เลยฮะ มีอะไรแตกต่างจากเมื่อวานไหม เมื่อวานนี้ยังอยู่ตรงนู้นนะ วันนี้มายันถึงนี่แล้วฮะ อ่ะ วันนี้ความแตกต่างอยู่ตรงนี้ฮะ รถเปล่าจะมาทางนี้นะ รถหกล้อดั้มเปล่าจะมาทางนี้ฮะ ส่วนรถหนักนี่ จะวิ่งทางนี้นะฮะ ธรรมดานี่จะเป็นรถเปล่า หรือรถไม่ใส่ดินนะฮะ จะมาทางนี้ แต่วันนี้เป็นทางรถหนักครับ รถใส่ดินฮะ รถเปล่าจะมาทางนี้ฮะ ความแตกต่างที่ผมเห็นนะ วันนี้ฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะ โอ้ มาทำไมหกล้อดั้มหายไปไหนหมด แต่ตอนที่ผมขี่เข้ามาก็ยังเห็นอยู่นะ เพียบภาพอยู่เหมือนเดิม มีหลายท่านถามผมว่า งานนี้ มุมมองเฮียสาคิดว่ากี่วันเสร็จ ผมกะไว้ว่าไม่เกินสองอาทิตย์นะ ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ ถ้าฝนไม่ตก อย่างเมื่อวานนี่ได้ข่าวว่า ได้เกือบสี่ร้อยเที่ยวเลยนะ เมื่อวาน เมื่อวานน่าจะเป็นวันแรกที่ว่าวิ่งแบบเต็มวันกันเลยฮะ สองสามวันที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น ฝนตก ช่วงบ่ายๆวิ่งไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แต่ถ้าวิ่งได้เต็มที่อย่างเมื่อวานนี่นะ ผมคิดว่างานหกล้อนี่ สองอาทิตย์น่าจะเสร็จนะ สิบสี่ สิบห้าวันนี้น่าจะเสร็จ เพราะดูนี่ดิ ตรงนี้ทำงานมาห้าวันแล้ว สวนเฉลี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนทำงานอยู่สี่วันครับ ทำห้าวันจริงอยู่ แต่ก็เหมือนทำอยู่สี่วัน เพราะว่าฝนตก ห้าวันสี่วันเป็นขนาดนี้ เนี่ยแหละ น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์ครับ น่าจะเสร็จแน่นอน งานหลวงที่นี่นะ ถ้าผู้รับเหมารายใหญ่เราไม่มาซะก่อน แต่ดินแบบนี้ผมมองดูแล้ว ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่หรอก ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าฝนตก ตกมาก็แค่ปาด หน้าดินออกก็น่าจะวิ่งได้ แต่อย่าตกแรงนะ ถ้าตกประเภทน้ำท่วม <laughs> ขังนี่ ไอ้นั่นก็อีกปัญหาหนึ่ง แต่ถ้าตกแบบทุกๆวันนี่ รอให้แดดออกรถไถปาดหน้าดินออก ก็วิ่งได้แล้ว แต่ถ้าตกประเภทที่ว่าไม่ลืมหูลืมตานี่ ไอ้นั่นก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน ต้องหาวิธีสูบน้ำออก กรณีถ้าตกหนักๆนะ แต่ใจผมเนี่ยอยากจะให้เสร็จไวๆฮะ เอาใจช่วย ให้เสร็จกันไวๆ ชาวบ้านไม่ใช่หรอก ชาวบ้านจะได้มีน้ำใช้ฮะ ทันหน้าฝนแบบเต็มที่มาแบบเต็มรูปแบบ จะได้มีน้ำใช้เลย เสร็จปุ๊บฝนตกหนักนี่ น้ำมีน้ำใช้เลย ช่วงนี้ก็อาศัยยืมน้ำชาวบ้านไปก่อน อ้าว บางคันก็มาทางด้านนี้ฮะ บางคันก็มาทางด้านนู้นฮะ เออ นี่ฮะ รถเปล่านะ รถหกล้อดั้มเปล่านะ หรือว่าคันนี้จะลักไก่ นี่นี่นี่ แต่เห็นส่วนมากจะขี่ไปทางนี้นะ รถหกล้อดั้มที่บรรทุกดินน่ะ จะขี่ไปทางนี้ สงสัยคันสีส้มลักไก่หรือเปล่า <laughs> เห็นว่าจังหวะไม่ค่อยมีรถ ก็เลยมาทางนี้ อ่ะพูดถึงว่าใจผมก็อยากให้เสร็จไวๆนะฮะ เพราะว่าชาวบ้านจะได้มีน้ำใช้กัน ตอนนี้อาศัยยืมน้ำในหมู่บ้านอื่นมาใช้ฮะ ก็อยากให้เสร็จไวๆฮะ ถ้าเป็นแบบเมื่อวานนะ สี่ร้อย เกือบสี่ร้อยเที่ยวนี่ โอ้โห สองอาทิตย์นี่เสร็จแน่ๆ รับประกันเลย ก็ยังคงใส่เหมือนเดิมนะ ใส่ดินครับ คันไหนกระบะใหญ่ก็อนุโลมให้หน่อย ถ้าใส่เต็มกันเหมือนทุกคันนี่กระบะเล็กกระบะใหญ่ใส่เท่ากันนี่กระบะใหญ่นี่จะเสียเปรียบเลยนะ จะเสียเปรียบเลย แต่จานชูเขาก็ดูอยู่ว่าคันไหนกระบะใหญ่ก็ลดมานิดหนึ่ง ไม่ใส่เต็มฮะวันนี้ยืนดูด้านนี้ฮะ ใกล้ชิดดี เพราะว่าใกล้ถึงฝั่งแล้วนี่ ใกล้ถึงฝั่งหนึ่งฝั่งนี้แหละ น้ำนี่คงจะรอสูบทีเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะปล่อยลงมาทางฝั่งด้านนี้ ก็ได้นะ ถ้าขุดทางด้านนี้เสร็จแล้วก็ ปล่อยน้ำลงเลย เพราะว่าระดับมันก็ขุดเกินไปแล้วฮะ ปล่อยน้ำลงเลย ไม่ต้องเสีย เงินค่าสูบอีก ประหยัดไปในตัว แล้วก็ไปล่อฝั่งนู้นต่อ ผมคิดว่าน่าจะทำแบบนั้นนะ ประหยัดด้วย ไม่ต้องเสียน้ำ เสียน้ำมันค่าสูบ สูบน้ำออกอะ แล้วชาวบ้านก็ได้มีน้ำด้วย น้ำใช้เลย ขังไว้เลยตรงนี้ นู่นฮะ เลือกเอาตามใจชอบนะ รถเปล่ามาทางไหนก็เลือกเอา แต่มาทางเจ้านมเย็นนี่ รับรองไม่มีรถสวน ไม่มีรถสวนไปแน่ ถ้ามาทางเจ้านมเย็น โอ้โอ้โอ้ แข่งกันเลยครับ แข่งกันเลย โอ้โห ตีคู่เลยฮะ ถ้าให้ผมดูทั้งวันผมก็ดูได้นะ ชอบ ผมมันชอบอยู่แล้วครับ รถแม็คโครนี่ ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว นั่งดูทั้งวันก็ได้ แต่ต้องดูในที่ร่มนะ <laughs> อย่าไปยืนนั่งกลางแดดไม่เอาเหมือนกัน อพอถึงตรงนู้นค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นกันนะ ถือว่าไปได้เร็วนะ งานเนี้ยไปได้เร็วฮะ ระดับความลึกก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ระดับไหน งานนี้ไม่มีพลาดแน่นอนฮะ ไม่มีพลาดคืออะไร รับรองขุดได้ระดับตามที่ช่างบอกแน่นอนครับ เพราะว่า ช่างเขาให้ระดับทุกจุดเลยฮะห่างกันไม่เกินสามสิบเมตรนะ อย่างกองสีขาวก็มีก้นระดับบ่อดินให้เห็นอยู่แล้ว ไม่น่าจะพลาดนะ ระดับสายตาขนาดนี้แล้ว ฝีมือระดับจานชูอย่างนี้ระดับไม่น่าพลาด ไม่พลาดอยู่แล้วแหละ ผมว่า โอ้ มาทางนู้นเลย เริ่มนะครับ เริ่มให้รถเปล่ามาทางนู้นกันแล้วฮะ นวดไปเรื่อยๆฮะนวดไปเรื่อยๆมันอาจจะโยกเยกโยกเยกอยู่ช่วงแรกๆเพราะว่าพื้นมันยัง ปัดมาดอยู่ยังเปียกอยู่ แต่เปียกไม่มากครับอาศัยว่าขี่ผ่านไปได้แต่ถ้าเรานวดทุกวันทุกวันทุกวันนะ มันก็จะแน่นไปในตัวนะ นี่พยายามวิ่งมาเหอะ อีกสักหน่อย ก็วิ่งรถหนักได้สบายฮะ โอ้โหมาเป็นแถวเลยมาทางนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวรถสวน โอ้ <laughs> โอ้ เออมีการเหยียบโชว์อีกต่างหากเบิ้ลเบิ้ลนั่นนะ ไม่มีแอร์หรือไงไม่รู้ผมมาทีไรคันนี้ เปิดกระจกตลอด เปิดกระจกขับตลอด นี่รอยดู รอย ที่อาจารย์ชูเปิดขี้โคลนออกครับนี่ เปิดหน้ามันออกเงี้ยมันก็แห้ง ดินมันก็แห้งแห้ง เดี๋ยวตอนหลังๆนี่ถ้ามันแห้งไม่ทันนี่ เราก็กวาดลงก้นบ่อเลย เพราะยังไงความลึกเราก็เกินอยู่แล้ว นี่ขี้โคลนที่อยู่ตรงด้าน มุมนู้นนะฮะ อาจารย์ชูก็เปิดไปก่อน ไม่ได้ฮะเอาขี้โคลนไปด้วย เดี๋ยวอาจารย์สนกับ เสียเอ็กจะบ่นเอาเอาอะไรมาให้ผมดัน ถ้าดินแบบนี้ก็เจ้าบ่อทองกับยันมานี่ดันได้สบายเลย เลือกเอากันนะเลือกกันเลยฮะจะเข้าช่องไหนเข้าคันไหน หน้ากว้างขนาดนี้ถอยมาเลยฮะไม่ต้องรอให้รถหกล้อดั้มตักเต็มแล้วค่อยออกถอยมารอได้เลยนะ หน้ากว้างขนาดนี้ เฮ้ ไม่ต้องรอฮะถอยมาเลย เฮ้ อ้าว ใครเนี่ย อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับ ทีมงานโทรหนึ่ง ได้เห็นความแตกต่างจากเมื่อวานครับ วันละสองคลิปผม เช้ารอบหนึ่งบ่ายรอบหนึ่ง ให้ดูถึงความแตกต่างแต่ละวันครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณมากเลยฮะ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้ม Team สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ